สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อตอนนี้เขาอยากให้คุณทำอะไร เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยนะคะ เขาอยากให้คุณทำอะไร ทำอะไร ทำยังไง ทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็ในเรื่องของชีวิตส่วนตัวของคุณด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออยากให้คุณโฟกัสเรื่องอะไร หรืออยากให้คุณ take action อะไร อยากให้คุณทำอะไร <laughs> มาดูกัน Eight of Cups ขอสัก5ใบแล้วกัน มาในทิศทางเดียวกัน โอ้โห ขอดูเหตุผลหน่อยนะ จริงๆแล้วเนี่ย ผู้อ่านรู้สึกว่า <laughs> จริงๆ 5ใบเนี่ยผู้อ่านเล่าได้แล้วนะ คือสิ่งที่เขาอยากให้คุณทำในตอนนี้นะคะ ให้ทิ้งเรื่องความรักเอาไว้ข้างหลัง หันไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อน ทำไมเขาถึงอยากให้คุณ ทิ้งเรื่องความรักไปอ่ะ แสดงว่าตอนนี้คุณกับเขา ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาน่าจะมีปัญหา นะ ขอดูหน่อยสิ บางทีนะ บางคนน่ะ บางคน จำเป็นที่จะต้องเลือกอะไรบางอย่าง เลือกระหว่างความรัก กับงานและเงิน กรณีของบางคน คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะต้องเลือกระหว่างงาน เงิน กับความรักความสัมพันธ์ และเขาอยากให้คุณเลือกงานกับเงินก่อน บางคนถ้าคบกันในตอนนี้ มันมีผลกับงานกับเงินยังไงอะ อย่างนี้นะ สมมุตินะ บางคนน่ะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือเปล่า แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าคุณไปเลือกความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะต้องลาออกจากงานที่ทำอยู่ ซึ่งมันดูมีความมั่นคงแล้ว มันการงานการเงินตรงนี้ดีแล้ว แต่ถ้าคุณจะเลือกความรัก คุณจะต้องลาออกจากตรงนี้ ยอมทิ้งจุดที่ดีตรงนี้ไป แล้วไปเริ่มต้นใหม่เลย เพื่อที่จะย้ายไปอยู่กับคนที่คุณรัก แล้วคนที่คุณรักน่ะ เขาอาจจะไม่พร้อมที่จะ support คุณ ไม่พร้อมที่จะดูแลคุณ ไม่พร้อม ที่จะดึงคุณมาเสี่ยงกับเขา เพราะว่าเขาอาจจะอยู่ในจุดที่ ไม่ได้เพียบพร้อมเท่ากับคุณก็ได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นบางกรณีนะคะ แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นอะมันเหมือนต้องเลือกอะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ไม่สามารถจะสุขสมหวังได้ในตอนนี้ ไม่สามารถที่จะสมหวังดั่งใจได้ในตอนนี้ เขาให้คุณรอโอกาส แต่ว่าตอนนี้ให้คุณไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อน ไปโฟกัสเรื่องชีวิตของคุณและรักตัวเองให้มากๆก่อน เขาบอกว่า ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาของคุณกับเขา มันไม่ใช่เวลาของคุณกับเขา ให้คุณรอจังหวะเวลา รอโอกาส รอเวลาของเรา รอจังหวะเวลาที่ใช่ของเรา แต่ตอนนี้ จำเป็นต้องปล่อยมือกันไปก่อน ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาอยากจะบอกอย่างนี้ ค่ะ ใช่ เขารู้แหละว่าคุณรักเขานะ เขารู้ว่าคุณรักเขา ตัวเขาเอง เขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ ก็ยังรักคุณอยู่แหละ แต่ว่า เขาไม่อยากให้คุณมาโฟกัสเรื่องเขาอะไม่อยากให้คุณมาใส่ใจเรื่องเขามากมายนัก ไม่ต้องมา ตามหาเขา ไม่ต้อง ส่องเขา ไม่ต้องอะไรเขามากมาย ให้คุณไปสนใจชีวิตของคุณ ให้มาก ให้มากดีกว่า สนใจชีวิตของคุณมากกว่าที่จะมาสนใจชีวิตของเขา ใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุข และจงอยู่ด้วยความหวัง ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน หาเงินนะ แล้วก็ มีความหวัง รักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีๆ ไม่รู้นะ แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่า มันเป็นความหวังดีอะเป็นความหวังดีที่เขาอาจจะไม่ได้ถามคุณ ไม่ได้ถามความเห็นคุณ คุณอาจจะ ไม่ได้ต้องการความหวังดีแบบนี้ ถ้าให้คุณเลือกเองเนี่ย คุณอาจจะเลือกความรักก็ได้ คุณอาจจะเลือกเขาก็ได้ บางคนอาจจะเป็นแนวคลั่งรัก เป็นแนวแบบว่า ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ฉันขอแค่มีเธอก็พอ อะไรแบบเนี้ย แล้วฉันจะแบบ เรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยหาใหม่ได้ ไม่เป็นไร ฉันสู้ได้ ฉันทนได้ ฉันอยู่ได้ อะไรแบบนี้ เขาก็เลย พยายามจะบอกคุณแบบนี้ พยายามจะสื่อสารกับคุณตรงนี้ บางคนเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณเป็นคำพูด บางคนเขาใช้วิธี เงียบหายจากคุณไปหรือเฟดตัวออกมาจากชีวิตของคุณ เพื่อให้คุณอาจจะทำให้คุณโกรธหรือทำให้คุณ รู้สึกเสียใจแล้วคุณก็ หันหลังจากเขาไปเองอะไรแบบนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทำเพราะไม่รัก ไม่ใช่ทำเพราะไม่แคร์แต่ที่ทำเหมือนเขาตัดสินใจให้คุณแล้วว่า เวนี้ทางนี้เป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของคุณ ดีกว่าเลือกความรัก ดีกว่าเลือกเขาในตอนนี้ หรือบางคน กรณีบางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าเราสามคน เขาอาจจะติดคอมมิชเมนต์เขาอาจจะมี คนของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย และยังไม่สามารถเคลียร์ปม เคลียร์ประเด็นได้ เป็นบางคนนะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะ เขาก็เลยอยากให้คุณเนี่ย อย่าเพิ่งมาสนใจเรื่องของเขา ให้คุณไปสนใจเรื่องของตัวเองก่อน ไปมุ่งเรื่องงานเรื่องเงินของคุณไปก่อนนะคะ ให้หันหลังทิ้งความรักไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ให้รอโอกาสรอจังหวะที่มันเหมาะสม เมื่อเขาเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เขาเคลียร์กับคนเก่าของเขาจบ เนี่ย เขาให้รอโอกาสอะค่ะ รอโอกาสใหม่ รอโอกาสในการเริ่มต้น และ อย่างที่บอกอะเขาอยากให้คุณมีความหวัง มีความหวัง แต่ แค่หวัง แค่คิดในใจเฉยๆ แต่ไม่ต้องไปโฟกัสอะคุณเข้าใจไหม คือแค่หวังเฉยๆ แต่ไม่ต้องไปตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอนับวันรอเมื่อไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะสิ่งที่เขาอยากให้คุณโฟกัสที่สุด ไม่ใช่เรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของความรัก แต่เขาอยากให้คุณมีความสุขในชีวิตของคุณ เติมเต็มตัวเองให้ได้ นี่คุณเป็นคนคลั่งรักหรือเปล่าเนี่ย เขาถึง <laughs> ออกแนวแบบผู้อ่านว่าเขาดูเป็นห่วงนะ เขาดูเป็นห่วงแบบไม่อยากให้คุณไป สนใจเรื่องของเขามากจนเกินไปอ่ะ ไม่อยากให้คุณ โฟกัสชีวิตของเขามากจนเกินไป อยากให้สนใจชีวิตตัวเองมากกว่าอย่างนั้นน่ะนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากให้คุณทำมากที่สุดในตอนนี้ รักตัวเอง โฟกัสชีวิตของคุณเอง มุ่งเรื่องงานเรื่องเงิน ขยันทำงานเข้านะ ขยันหาเงินเข้านะ <laughs> อะไรแบบนี้ เรื่องรักทิ้งไว้ก่อนนะ แล้วรอโอกาสรอจังหวะที่เหมาะสมนะ แล้วค่อย ถ้ามันถึงเวลาเมื่อไหร่ เราค่อยเจอกัน เราค่อยกลับมาเจอกันใหม่ รอเวลาของเราจริงๆ ประมาณนั้นนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ